สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาทีศิษยาภิบาลคริสตจักรใจผูกพัน เราจะมาศึกษาพระธรรมฟีลิปปีบทที่2ข้อ12ถึงข้อ18ด้วยกันครับ
ฟีลิปปีบทที่2ข้อ12ถึง18
ฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอ ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลาย ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้น แต่มากยิ่งกว่านั้นอีก ในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีที่ติและไร้ความผิด เป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิ ท่ามกลางชนชาติที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขา ดุจดวงสว่างต่างๆในโลก จงยึดมั่นในพระวจนะแห่งชีวิต เพื่อข้าพเจ้าจะมีความภูมิใจในวันของพระคริสต์ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยเปล่าประโยชน์ หรือตรากตรำโดยเปล่าประโยชน์ แต่ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าถูกเทดุจเครื่องดื่มบูชา ลงบนเครื่องบูชาที่ท่านถวายเพราะความเชื่อ ข้าพเจ้าก็ยินดีและร่วมยินดีกับพวกท่านทุกคน และท่านก็ควรยินดีและร่วมยินดีกับข้าพเจ้าด้วย
ครับพอมาถึงพระธรรมตอนนี้ที่เปาโลกำลังกล่าวเนี่ยก็กำลัง เน้นในเรื่องของการที่จะมีชีวิตให้สมกับสถานะที่เราเป็นอยู่ ในข้อ12บอกว่าฉะนั้น พวกที่รักของข้าพเจ้า พวกที่รักของข้าพเจ้าหมายถึงคนข้าพเจ้ากำลังแสดงความ ว่าบอกท่านว่าข้าพเจ้ารู้สึกอย่างไรต่อพวกท่านคือข้าพเจ้าคาดหวังข้าพเจ้าเป็นห่วงข้าพเจ้าแบบนะอยากจะให้เกิดผลดีต่อชีวิตของท่าน เหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอ ท่านจงอุตส่าห์ประพฤติอย่างสมกับความรอด ของท่านทั้งหลาย ด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่น ไม่ใช่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ พระธรรมตอนนี้ช่วยเป็นอีกข้อหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเห็นว่าความรอดของเรานั้นไม่ได้เกิดจากการกระทำแต่ว่าเกิดจากความเชื่อ ดังนี้จึงบอกว่าประพฤติให้สมกับความรอด คือความรอดเนี่ยมีอยู่แล้วไม่สูญหายไปไหนอันนั้นจงประพฤติให้สมกับความรอดที่มีอยู่ให้สมกับสถานะที่มีอยู่ เหมือนกับเราเป็นคนไทยเนี่ย ก็ควรประพฤติตัวให้สมกับที่เป็นคนไทยใช่ไหมครับถามว่าคนไทยบางคนทำตัวไม่เป็นคนไทยมีไหมครับมันก็มี คนไทยบางคนร้องเพลงชาติอย่างไม่ตั้งใจมีไหมครับมี ไม่ทำหน้าที่ของคนไทยมีไหมครับมีไอ้ตรงนั้นทำให้เขาเสียความเป็นคนไทยไหมครับ ไม่แน่ มักจะไม่เสียคุณร้องเพลงชาติได้หรือไม่ได้ไม่ได้ทำให้คุณเสียความเป็นคนไทยแต่ถามว่าคุณควรจะร้องได้ไหมมันก็ควรที่จะนะรู้คือจริงๆแล้วเพลงชาติไม่ได้เป็นสิ่งที่ วัด หน้าที่ของคนไทยอย่างเดียวแต่หมายถึงการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทย คนไทยทุกคนควรจะทำไหม ควรจะทำมีใครบางคนไม่ทำไหม เรื่องน่าเศร้าคือมีครับ แต่ก็คืออะไรครับ เขาไม่ได้สูญเสียความเป็นไทย ประเด็นก็คือว่าสถานะของเขาเนี่ยไม่มีใครเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยมันไม่เปลี่ยนแปลงด้วยพฤติกรรมของเขาแต่เขาควรที่จะมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับสถานะของเขานั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเน้นย้ำกับพวกเราอย่าถือว่าตัวเองมีความรอดในพระเยซูคริสต์แล้วจะทำอะไรก็ได้แต่จงทำตัวให้เหมาะสมเพราะว่า คนไทยที่ไม่ทำหน้าที่ของคนไทยและไม่รักษากฎหมายไทย ก็ติดคุกนะครับไม่ใช่ว่าลอยนวลนะครับก็ถูกทำโทษนะครับก็มีโทษอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับถึงแม้จะอยู่ในแผ่นดินไทยแต่ก็ต้องถูกทำโทษในแผ่นดินไทยฮะ คนที่เป็นลูกของพระเจ้าอยู่ในแผ่นดินสวรรค์แล้วแล้วก็ทำตัวไม่ถูกต้องพระเจ้าก็ตีสอนนะครับแล้วก็ถูกทำโทษในแผ่นดินสวรรค์นะครับไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับ มีคนบางคนขึ้นไปบนแผ่นดินสวรรค์ด้วยความอับอายครับ ขึ้นไปด้วยความอับอายแต่ได้ขึ้นไหมครับได้ขึ้นเพราะพระคุณพระเจ้าครับเพราะความเมตตาของพระองค์ครับไม่ใช่เพราะพฤติกรรมหรือการกระทำของตัวเขาเอง ถ้าจะพูดกันในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำก็ไม่มีใครสักคนหรอกครับสมควรจะขึ้นไป แต่จะขึ้นไปด้วย เกียรติศักดิ์ศรีหรือจะขึ้นไปด้วยความอับอายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เด็กนักเรียนอนุบาลนะครับ เวลาที่อยู่ที่โรงเรียนครับถ้าทำตัวดีครับตอนเย็นครับพ่อแม่มารับก็ให้รางวัลฮะแต่ถ้าทำตัวแย่ครับตอนเย็นครับพ่อแม่ก็มารับอยู่ดีครับต่อให้ทำตัวแย่ใช่ไหมทำตัวแย่พ่อแม่ก็มารับอยู่ดีแต่มารับแล้วก็มีการดุด่าว่ากล่าวหรืออาจจะต้องทำโทษกันแต่ถามว่าได้กลับบ้านไหมได้กลับบ้านแน่แต่ มันก็บรรยากาศไม่ดีถ้าได้กลับบ้านแบบนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นให้เราดำรงชีวิตให้สมกับสถานะที่เราเป็น ให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกๆวันสำหรับความรอดที่เรามีใช่ถูกต้องแต่ถึงเวลานั้นก็ตามขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่สอดคล้องอย่าให้พระองค์เสียพระเกียรติเพราะความรอดที่เราได้รับจากพระองค์เลยให้เรายิ่งตอบสนองพระองค์ให้เรายิ่งเห็นคุณค่าของการที่พระองค์ทรงไถ่เราให้พ้นจากความผิดบาปแล้วก็ยอมเจ็บปวดเพื่อเรานะครับเหมือนกับลูกๆเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง สถานะที่คุณเป็นลูกของพ่อแม่คุณได้หรอกแต่สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือทำให้พ่อแม่ได้รับความชื่นใจทำให้พ่อแม่ได้รับเกียรติจากชีวิตของคุณนะครับ ข้อ 13 บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ นั่นแหละความแตกต่าง ในขณะที่ แต่ก่อนนั้นเนี่ยเรายังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราไม่มีแรงจูงใจที่จะทำดีอย่างที่เราทำดีทุกวันนี้แต่เมื่อเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นคริสเตียนแท้ เราจะมีแรงจูงใจและก็มีแรงผลักดันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า คุณมีแรงผลักดันแบบนั้นไหมครับเมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้าแล้ว หรือมันอ่อนแรงลงไปเยอะเพราะว่าคุณฝืนแรงนั้นอยู่เสมอ วันนี้ขอให้เรากลับใจแล้วก็ยอมให้พระเจ้าทรงควบคุมชีวิตของเราเหมือนที่วันแรกๆที่เรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราก็มีความกระตือรือร้นที่จะ ศึกษาพระคัมภีร์อธิษฐาน ช่วยเหลือพี่น้องสามัคคีธรรม ช่วยเหลือคนอื่นพูดจาสุภาพไม่ต่อล้อต่อเถียงไม่ทะเลาะวิวาทกับใครแสดงความเมตตามีน้ำใจอยู่เสมอไอ้สิ่งนั้นที่มันเคยเกิดขึ้นในสมัยนั้นมันหายไปไหนหมดให้เรากลับมา ทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป นะครับแม้ว่าเราจะเป็นคริสเตียนมากี่ปีแล้วก็ตาม ข้อ 14 บอกว่าจงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีที่ติและไร้ความผิดเป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิท่ามกลาง ชนชาติที่คดโกงและวิปลาส ท่านปรากฏในหมู่พวกเขาดุจดวงสว่างต่างๆในโลก นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าคนข้างนอกเนี่ยเขาทำสิ่งต่างๆด้วยการบ่นและการทุ่มเถียงดังนั้นคนที่เป็นคริสเตียนจึงไม่ควรจะทำสิ่งต่างๆด้วยการบ่นและการทุ่มเถียงเพื่อเราจะมีชีวิตที่แตกต่างแล้วก็ใช้ความแตกต่างนั้นเป็นแสงสว่างที่ส่องเข้าไป คนข้างนอกก็จะงงว่าเฮ้ย เนี่ย ที่ทำงานปฏิบัติต่อคุณอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่บ่นเลยอะทำไมคุณไม่ทุ่มเถียงทำไมคุณไม่แบบ สู้กลับไปเลยอะทำไมคุณทำแบบนี้ได้ เราก็จะพูดทันทีว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงสอนให้เราเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เรียนรู้ที่จะยอมถ่อมใจถ่อมตัว ทำในสิ่งที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้ ยุติธรรมต่อเรา ดูเป็นการเอาเปรียบเราแต่เราก็ยังสามารถที่ยังจะทำได้แล้วก็อยากจะให้คนอื่นได้รับประโยชน์จากชีวิตของเราได้อยู่เรารอคอยที่พระเจ้าจะเป็นผู้ชดเชยให้เราเองโดยที่เราไม่บ่นทุ่มเถียงหรือว่าเรียกร้อง ด้วยการใช้ความรุนแรงหรือใช้ในสิ่งที่เป็นการทำการร้ายตอบแทนการร้ายอ๋อเอาเปรียบฉันใช่ไหมดังนั้นฉันจะทำงานแบบลวกๆคืนไป ไม่ใช่แบบนั้นต่อให้เอาเปรียบเราเราก็จะทำงานอย่างถูกต้องเราชี้แจงได้ไหมเราชี้แจงได้ เราชี้แจงได้ว่าอันนี้มันไม่ น่าจะเป็นอย่างนี้ไหมครับอันนี้ผมไม่ควรจะได้รับนี้เราชี้แจงได้แต่เราไม่บ่นหรือทุ่มเถียง เราพูดด้วยความสุภาพเราแก้ไขความไม่ถูกต้องด้วยความสุภาพเราไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่กับความไม่ถูกต้องแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องถูกต้องแต่ว่า เราอธิบายสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยด้วยความสุภาพเพื่อเขาได้รู้ว่าท่าทีในใจเราเนี่ย สำคัญพอๆกับท่าทางที่เราแสดงออกมา ก็คือเรามีทัศนคติที่ถูกต้องในการที่จะแก้ปัญหา ไม่ใช่ ยอมให้ปัญหามันดำเนินต่อไปก็มันก็ไม่ถูกอีกอะเราควรที่จะแก้ปัญหาครับแต่ว่าแก้ด้วยหนทางหรือหัวใจที่ มาจากความถ่อมใจที่มาจากพระองค์นะครับ เปาโลบอกต่อไปว่าจงยึดมั่นในพระวจนะแห่งชีวิตนั่นแหละสำคัญเพื่อข้าพเจ้าจะมีความภูมิใจในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยเปล่าโดยเปล่าประโยชน์หรือตรากตรำโดยเปล่าประโยชน์ งานของผู้รับใช้จะเปล่าประโยชน์แน่ถ้าพี่น้องทิ้งการศึกษาพระคัมภีร์ถึงการ ดำเนินตามคำสอนในพระคัมภีร์นะครับ17ครับเปาโลบอกว่าแต่ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าถูกเทดุจเครื่องดื่มบูชาลงบนแท่นบูชาที่ ท่านถวาย เพราะความเชื่อข้าพเจ้าก็ยินดีและร่วมยินดีกับพวกท่านทุกคนและท่านก็ควรยินดีและร่วมยินดีกับข้าพเจ้าด้วย เปาโลบอกว่าต่อให้ข้าพเจ้าต้องตายเพราะความเชื่อเนี่ย ข้าพเจ้าก็ยินดีและท่านก็ควรจะยินดีด้วยไม่ต้องเสียดาย ชีวิตของคนที่ตายเพราะความเชื่อเพราะว่า คนที่ตายเพราะความเชื่อมีคุณค่าเสมอ คนที่ตายเพื่อจะแลกกับการทำสิ่งที่ถูกต้องมีคุณค่าเสมอ คนบางคน เรียนพระคัมภีร์มาครับแล้วก็ทำงานได้เพียงแค่ 2-3 ปีถูกส่งไปได้รับการส่งไปเป็นมิชชันนารีแล้วถูกฆ่าตายมีหลายคนเคยบอกผมว่าโอ้เสียดายจังเลยนะเนี่ยเรียนมาตั้งเยอะแยะไปทำงาน 2-3 ปีเป็นมิชชันนารีแล้วถูกฆ่าตายผมบอกว่าพระคัมภีร์บอกว่าไม่ได้อย่างนั้นครับพี่น้องพระคัมภีร์ไม่ได้พูดอย่างนั้นพระคัมภีร์บอกอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เสียดายอะไรนี่แหละคุณค่าถึงแม้ว่าจะ ได้รับใช้ 2-3 ปีแต่การที่เขาสละชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐเนี่ยมันสร้าง พลังแห่งความกล้าหาญให้กับหัวใจของหลายๆคนหลังจากนั้นมีคนเป็นร้อยเป็นพันติดตามเขามา ทำอย่างที่เขาทำทุกวันนี้ข่าวประเสริฐมาสู่พี่น้องที่อยู่ในทางด้านตะวันออกเนี่ยเพราะว่า มิชชันนารีตะวันตกมาตายตั้งหลายคนแล้วทำให้มิชชันนารีตะวันตกคนอื่นๆเนี่ยเห็นถึงความกล้าหาญและก็ยินดีที่จะมาด้วยเช่นกันเป็นแบบอย่างชีวิตของพวกเขาจนกระทั่งในที่สุดมากันจำนวนมากแล้วก็นำข่าวประเสริฐมาสู่พวกเราในฝั่งนี้ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความกล้าหาญแล้วก็การที่เราจะรู้ถึงคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ต่อไป ในทางของพระองค์ครับ